สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักการทำงาน การใช้โปรแกรม Microsoft Visio เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น สองพันสิบ นะครับผม ตรงนี้จะเป็นหน้าของโปรแกรมหลักนะครับ เป็นหน้าให้เราเลือกการทำงานต่างๆนะครับ การทำ Data Flow Diagram นะครับ Data Flow Model Timeline นะครับ การทำ Basic Network นะครับ Office การทำต่างๆนะครับ เกี่ยวพวกแผนผังงานนะครับ การวางแผนวางอะไรต่างๆนะครับผม โปรแกรม Visio นะครับ จะเป็นการสร้างแผนผังชนิดต่างๆนะครับ เป็นโปรแกรมที่มีคุณสมบัติสำหรับการวาดแผนภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ flowchart ภาพองค์กร แผนแผนผังอาคารนะครับ หรือห้องทำงานเป็นต้นนะครับ และรูปแบบต่างๆของ Visio นะครับ จะมีรูปเฉพาะทางตั้งแต่หนึ่งมิติหรือสามมิตินะครับ อีกทั้งสามารถใช้ร่วมกับโปรแกรมอื่นๆ ในชุดของ Microsoft Office ได้ด้วยนะครับ เราจะมาแนะนำเครื่องมือการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่แบบ ขออภัยครับ ตรงนี้จะเป็นแม่แบบนะครับ แม่แบบต่างๆนะครับ ของหน้าโปรแกรมนะครับ ที่เราเลือกใช้งาน ตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เราจะมาเลือกเข้าที่ Basic Diagram นะครับ องค์ประกอบการทำงานของโปรแกรมนะครับ จะมีอยู่ประมาณสามแบบหลักๆนะครับ จะมี Drawing Area นะครับ หรือพื้นที่ที่ใช้สำหรับออกแบบงานนะครับ คือตรงนี้ครับ เป็นหน้ากระดาษเปล่าๆสีขาวนะครับ แล้วก็ Shape นะครับ Shape คือรูปแบบต่างๆ ที่โปรแกรมเตรียมไว้ใช้งานนะครับ การวาดชิ้นงานโดยการลากบน Drawing Area นะครับ คือตรงนี้นะครับคือ Shape รูปแบบหรือรูปทรงต่างๆนะครับ แล้วจะเป็น Stencil นะครับ เป็นกลุ่มของเป็นกลุ่มของ Shape นะครับ ซึ่งจะถูกกำหนดมาให้หลังจากการเลือก Template นะครับ แต่เราสามารถเพิ่ม Stencil เข้าไปในได้อีกตามความต้องการในการใช้งานนะครับ คือเราต้องโหลดรูปแบบเข้ามาครับ นี่เราจะมาแบบสาธิตกันคร่าวๆนะครับ แบบพื้นฐาน แล้วก็จะมีแถบเมนูนะครับ แถบเมนูก็จะเป็นด้านบนนะครับ เป็นไฟล์ เป็น Home Insert นะครับ เป็น Design Data Process นะครับ Review แล้วก็ View นะครับ เราเลือกใช้งานตามความต้องการนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตั้งแต่ ตัวหนังสือนะครับ กรอบนี้ถึง การจัด ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแถบเครื่องมือจัดรูปแบบนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ เข้ามาถึงการจัดนี่ครับ แล้วเราจะมารู้แบบ เรียนรู้กันแบบการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเชฟนะครับหรือการปรับตั้งรูปแบบเชฟนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกมาหนึ่งรูปทรงนะครับ รูปทรงที่ผมจะเลือกมาเป็นรูปทรงนี้นะครับ น่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศร และให้เราเลือกไปที่ pencil นะครับ แล้วเราก็จะ ไปตามจุดเลยนะครับ มันจะมีจุดของมันอยู่นะครับ จุดดำๆนี้จะเป็นจุดของปากกานะครับ เป็นของ pencil นะครับ จุดสีฟ้าจะเป็นจุดของ รูปทรงที่เราเลือกมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ รูปทรงสีดำก่อนนะครับ เป็นจุดสีดำว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ตรงนี้เราลากตามใจเลยนะครับ เราอยากได้รูปทรงแบบไหน ผมจะลากเป็นแบบวงกลมนะครับ ผมจะให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราลากไปที่จุดสีฟ้าเป็นของรูปทรงนะครับ มันก็จะดึงออกมานะครับ แล้วก็ สีดำอีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นเส้นนะครับ เส้นคือเราสามารถวาดแบบตามความต้องการของเราได้นะครับ แล้วก็ดึงจุดได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ การ ตั้งรูปแบบเซมนะครับ การตั้งรูปแบบเซฟนะครับ เราจะเราสามารถตั้งแบบโค้งก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เรา วิดีโอนี้เราผมขอแบบสาธิตการ ปรับตามแบบพื้นฐานนะครับ เรายังไม่เข้าไปตามแบบเส้นตรงแบบการโค้งของเส้นนะครับ ต่อไปเรามารู้จักการทำงานของ connector นะครับ
ครับผมต่อไปก็จะเป็นการทำงานร่วมกับ connector นะครับผม ซึ่ง connector ก็คืออ่าง่ายๆก็คือเป็นเส้นที่เชื่อมระหว่างอ่า รูปแบบต่างๆนะครับ เออเช่น เส้น ที่เชื่อมระหว่างอ่า รูปแบบนะครับผม ซึ่งรูปแบบของ Connector ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับผม ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ Dynamic แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ Static นะครับผม ซึ่งแต่ละแบบแต่ละรูปแบบก็จะมีคุณสมบัติการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งแบบแรกก็จะเป็น Dynamic Connector นะครับผม จะเป็นแบบอ่าเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของ shape ว่ารูปแบบนะครับผม ซึ่งจุดที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับผม จะเปลี่ยนแปลงอ่าจุดตามความเหมาะสมนะครับผม Static Connector ก็คืออ่าการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับผม ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของอ่า shape หรือว่ารูปแบบนะครับผม จุดก็ยังอยู่ที่เดิมเสมอนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่าใช้ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นก็คือคลิกลง อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Dynamic Connector นะครับผม ก็คือคลิกที่ Connector ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบมานะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบรูปแรกนะครับผม แบบแรกนะครับผม ก็จะเชื่อมได้เลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแบบอ่า static connector นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็เลือกแบบมาก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ไปแค่คลิกที่ connector นะครับผม นี่ก็คลิกที่จุดเชื่อมต่อเลยนะครับผม นี่ก็คลิกไปเลยนะครับผม อ่า นี่ก็จะได้นะครับแบบที่สองอ่า static connector นะครับผม นี่ก็เป็นการแนะนำแบบคร่าวๆของโปรแกรมอ่า Microsoft Visio นะครับผม อ่า ผมก็ขอจบเพียงนี้ครับผม ขอบคุณครับ